นี่ ราวตากผ้าอันเดิมผีชายมาเป็นปีแล้วนี่คือปีว่าแล้วนะ
อืม
ซึ่งอันนี้ซื้อมาไหมอันเนี้ยมันเป็นแบบสั้นอันเนี้ยมันจะสั้นว่าแต่อันนี้มันจะยาวยาวมาราคาถูกกว่าเราแล้ว
อืม ยาวจริง
อันนี้สองร้อยบาทอันนี้ร้อยร้อยอาทิตย์ขึ้นดู สมมติว่าพื้นที่เราไม่ได้มาใช่ไหมเราสามารถรถได้แต่เวลาเราอีตากพื้นที่กว้างๆเราก็สามารถยืดมันได้เลย
อ
เอือเหมือนพาหนวมไหมนะนี่นี่เหมือนพาหนวม
ม มันเหลือมันเกินออกมา
ใช่ใช่ ใช่มันมันเหมือนราวมันสั้นไปผ้านวมผืนใหญ่ ปึ๊บอ่า
อืม
ร้อยห้าสิบ
ยังเหลือเลยนะเนี่ยผ้านวมมาตากผ้านวมยังยังเหลืออีกนะเนี่ย
ผมบอกเลยว่า ใครอยากได้ราวตากผ้านะครับตะกร้านี่เลยซื้อครั้งหนึ่งก็ใช้ได้ตากผ้านวมตากทีนอนรับน้ำหนักได้เยอะนะครับซึ่งมันสามารถยืดหดได้ตัวเนี้ยราคาร้อยกว่าบาทรีบไปกดนะมันจัดโปรอยู่ถ้าโปรนี้หมดแล้วมันจะเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้าแต่ใครทันตะกร้านี่ตอนนี้นะครับจะได้ในราคาร้อยกว่าบาท